หลังจากที่ครม.มีมติในเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวทุกคนก็รออยู่นะคุณป๊อปแต่ว่าก็ก็ถือว่าก็มีก็ดีกว่าไม่มีแต่พอมีลิซ่าด้วย มันจะดีเบิ้ลขึ้นไปอีกไหมคะ
ครับก็จริงๆก็
<laughs> คุณป๊อปหัวเราะแปลว่าอะไร
ก็ดีนะครับก็มีน้องลิซ่าเข้ามานะครับก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยช่วยคาดหวังแล้วกันนะครับว่าจะหนุนเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับหนุนในเรื่องของการดึงเสน่ห์นะครับของอ่าภาคการท่องเที่ยวไทยให้ชาวต่างชาติเนี่ยนะครับกลับเข้ามาแล้วก็ถ้ามองในมุมของตัว
ค่ะ
ความคาดหวังแล้วกันนะครับที่ทางทททเนี่ยนะครับเขามีการเผยขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นตัวที่ช่วยดึงนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ ล้านคนนะฮะในในปี หกเก้า นะครับก็ก็ถือว่าเป็นระดับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับดังนั้นผมว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
sentiment นะครับแต่เดี๋ยวในระยะถัดไปผมว่ามันก็คงต้องต้องติดตามเพิ่มเติมนะครับทั้งในแง่ของตัวภาคการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยว่ามันจะดึงความเชื่อมั่นโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะ
เออ
มันจะดึงได้ได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับครับ
เพราะว่า ถ้าจำกันได้ตัวเลขนักท่องเที่ยวเราอะเคยพุ่งไปถึง สี่สิบ นะบนความคาดหวังแล้วก็กลับมาที่
อือฮึ
สามสิบสาม แต่ถ้าคุณป๊อปบอกว่าปีหน้าอาจจะมี top up ขึ้นมาอีก ห้าถึงสิบ อันนี้ก็ต้องรอดูถูกไหม
อืมใช่ใช่ครับก็ก็ก็น่าจะเป็นสิ่งสิ่งที่ดีนะครับซึ่งอ่าถ้าในส่วนของตัวตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจริงๆถ้ามองมองในส่วนของตัว Maybank ที่ที่เราคาดการณ์เนี่ยเราคาดว่าการว่าปีนี้นักท่องเที่ยวอยู่ประมาณสัก สามสิบสามจุดห้า นะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ปีหน้าก็น่าจะไปแถวๆ สามสิบห้าถึงสามสิบห้าจุดห้า นะครับก็ถ้ามีอ่าน้องน้องลิซ่าเข้ามาผมว่าก็น่าจะเป็นตัวที่ที่ที่ดีขึ้นมาแล้วกันนะครับแต่ถามว่าจะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหนมันคงต้องตามตามดูกันอีกทีนะครับ
ค่ะแต่ก็นั่นแหละที่บอกถึงประเด็นความปลอดภัยอันนี้สำคัญสุด
อืม ใช่
อืม
อืม
เวลามาเวลาไปเที่ยวที่ไหนเหมือนนึกถึงเราอะ
ใช
เราไปเที่ยวที่ไหนเราก็ต้องการเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนอะยิ่งต่างบ้านต่างเมืองด้วยนะคะก็อาติดตามกันด้วยสำหรับภาพโดยรวมนะคะว่าจะสะท้อนกลับมาที่เรื่องของการท่องเที่ยวเราอยากได้นะก็ให้ทุกคนเป็นเจ้าบ้านที่ดีละกันนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับผู้มีประเด็นวันนี้วันนี้ขอบคุณคุณป๊อปมากค่ะ
่ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค